สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้ค่ะเป็นคำพยากรณ์ประจำเดือนมกราคมปี 2568 เป็นเดือนแรกของพุทธศักราชใหม่แล้วนะคะชะตาชีวิตของแต่ละลัคนาราศีจะต้องเจอกับเรื่องใด มีด้านใดที่เป็นข่าวดี และด้านใดที่คุณจะต้องระมัดระวัง เชิญรับชมรับฟังกันได้ในคลิปวิดีโอนี้ค่ะ คลิปวิดีโอนี้เป็นคำพยากรณ์ดวงชะตาโดยภาพรวมของชาวลัคนาราศีพฤษภค่ะ ชาวลัคนาราศีพฤษภคะ ในเดือนมกราคมปี 2568 นี้ ถือว่าเป็นจังหวะที่ตัวคุณนั้นจะมีความโดดเด่นในด้านการทำงานเป็นอย่างมาก คุณจะได้รับการยอมรับจากผู้คนค่ะ มีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักและมีเครดิตที่ดี เนื่องจากอิทธิพลของดาวพระอาทิตย์นะคะ ที่ได้ทำการโคจรยกย้าย ออกจากเรือนมรณะเข้าสู่เรือนสุภะค่ะ ในช่วงปักแรกของเดือนมกราคม ชาวลัคนาราศีพฤษภอาจจะยังรู้สึกไม่เป็นตัวของตัวเองเท่าไหร่ ยังไม่ได้รับการยอมรับ ยังไม่ได้เฉิดฉายเท่าที่ควร แต่พอเข้าสู่ระยะปักหลังของเดือนมกราคมแล้ว ดาวพระอาทิตย์มาอยู่ในเรือนสุภะแล้ว ชื่อเสียงลาภยศเกียรติยศนะคะ จะโดดเด่นมากยิ่งขึ้น โดยเฉพาะใครที่เป็นพนักงานประจำ ทำงานข้าราชการ รัฐวิสาหกิจนะคะ จะมีโอกาสที่คุณจะเป็นที่ยอมรับของคนหมู่มากค่ะ มีผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนผลักดัน และชาวลัคนาราศีพฤษภมีเกณฑ์ที่จะได้เดินทางไกลด้วยนะคะ อาจจะได้รับข่าวดีในด้านการงานจากทางไกล ได้รับความเมตตาเอ็นดูจากผู้หลักผู้ใหญ่ที่อยู่ทางไกล หรืองานที่เกี่ยวข้องกับทางไกลทางต่างประเทศจะส่งเสริมคุณดีอย่างมาก และเมื่องานมันดีนะคะ แน่นอนแน่ชัดว่ามันก็จะส่งผลดีต่อด้านการเงินให้กับดวงชะตาของคุณไม่น้อยค่ะพระดาวพระพุธดาวเจ้าเรือนกดุมภะดาวเจ้าเรือนปุตตะของคุณ ก็จะทำการโคจรโยกย้ายออกจากเรือนมรณะเข้าสู่เรือนสุภะเช่นเดียวกัน เพียงแต่ว่าในช่วงที่ดาวพระพุธยังอยู่ในเรือนมรณะ มันจะมีเกณฑ์เกิดรายจ่ายยิบย่อยนะคะ มีเรื่องราวของค่าใช้จ่ายเข้ามาเยอะมาก คุณอาจจะเจอกับของเสียของพัง หรือบางครั้งมันอาจจะเกิดความเสียหายทางด้านการเงินเพราะคำพูด เพราะการเจรจาของตัวคุณก็เป็นไปได้ ชาวลัคนาราศีพฤษภคะ เพราะฉะนั้นการที่คุณจะพูดจะจาอะไร ถ้าไม่มั่นใจ อย่าพูดในสิ่งนั้น อย่าไปรับปากคนอื่นนะ ถ้าเกิดว่าคุณไม่มั่นใจจริงๆ ชาวลัคนาราศีพฤษภคะ ดาวเจ้าเรือนดาวประจำตัวของคุณ ซึ่งก็คือดาวพระศุกร์ได้ทำการโคจรมาสถิตอยู่ในเรือนกัมมะเรือนการงาน ตั้งแต่วันที่ 30 ธันวาคม ปี 2567 แล้ว พอมาในเดือนมกราคมนี้ดาวพระศุกร์ก็ยังสถิตอยู่ในเรือนกัมมะเรือนการงานอยู่นะคะ ทิศทางการทำงานของชาวลัคนาราศีพฤษภมันจะเป็นทิศทางที่คุณจะต้องลงมือทำด้วยตัวเอง หนึ่งสมองสองมือของคุณจะต้องลงมือทำต้องคิดต้องริเริ่มสร้างสรรค์ต้องจัดการต้องวางแผนด้วยตัวของคุณเองแต่ไม่ได้หมายความว่าคุณจะไหว้วานให้คนอื่นช่วยเหลือ ไม่ได้ไม่ใช่แบบนั้นนะคะ คิดวางแผนได้แล้วแจกแจงงานกระจายงานให้คนอื่นทำได้อันนี้จะมีมุมที่ดีมีโอกาสสำเร็จสูงและคุณจะมีความเจริญก้าวหน้าและดาวพระศุกร์เองก็ถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนอริเมื่อดาวเจ้าเรือนอริมาสถิตอยู่ในเรือนกัมมะอุปสรรคปัญหามันเกิดขึ้นเป็นเรื่องปกติธรรมดา เพียงแต่ว่าในจังหวะที่ดาวพระศุกร์มาอยู่ในเรือนกัมมะนี้ได้มาเจอกันกับดาวพระเสาร์ซึ่งดาวพระศุกร์กับดาวพระเสาร์เป็นดาวคู่อริคู่ศัตรูไม่ถูกกัน เพราะฉะนั้นอาจจะมีเรื่องราวของความขัดแย้งกับคนรอบข้างที่ทำให้มันเกิดการบั่นทอนจิตใจของคุณนะคะอาจจะมีบางมุมที่คุณทะเลาะกับคนรอบข้างคู่ค้าคู่สัญญาคู่ partner เพื่อนร่วมหุ้นเพื่อนร่วมลงทุนหรือคนรักคู่รักรวมไปถึงคนในครอบครัวเครือญาติที่คุณต้องทำงานด้วย มีเกณฑ์ทำให้คุณเกิดความเครียดเกิดความกังวล แต่อย่างไรก็ตามด้วยสติปัญญาด้วยเหตุและผลของชาวลัคนาราศีพฤษภสมัยมองว่ามีเกณฑ์ที่คุณจะรับมือได้ ใครที่ทำงานร่วมกันกับทางบ้านนะช่วงนี้มีโอกาสสูงมากที่จะทะเลาะกับญาติพี่น้องหรือคนทางบ้านนะคะต้องบอกแบบนี้ไว้ก่อนเลยคุณจะได้เตรียมตัวเตรียมใจอะไรที่ไม่ควรพูดก็อย่าพูดอะไรที่ไม่ควรแสดงออกในเชิงของการก้าวร้าวแสดงออกในเชิงของการแบบ การวางเนื้อวางตัวที่มันไม่ดีอ่ะก็อย่าแสดงออกนะคะส่วนในเรื่องเงินเงินทองทองอย่างที่ได้บอกไปแล้วว่าดาวพระพุธดาวกระดุมพระจะทำการโคจรเข้าสถิตอยู่ในเรือนสุภะ นะคะคุณจะมีความสบายใจเกี่ยวกับเรื่องการเงินมากยิ่งขึ้นแม้ว่าจะไม่ได้เงินก้อนใหญ่ก้อนโตอะไรแต่ว่ามันมีความโฟลว์มากขึ้น นะคะมันจะมีความโฟลว์หลั่งไหลเข้ามาอย่างต่อเนื่องชาวพฤษภต้องรู้จักการจัดการการเงินของตัวเองนะแล้วก็ต้องรู้จัก การเก็บออมนะ เพราะในขณะเดียวกันดาวพระอังคารก็เล็งมายังดาวกระดุมพระด้วยมันมีจุดรั่วไหลมันมีช่องโหว่ทางการเงิน นะคะไม่ว่าจะเป็นบุตรบริวารคนที่อายุน้อยกว่าคุณที่คุณจะต้องเสียเงินไปการแก้ไขปัญหาหรือคดีความทางการเงินความขัดแย้งการขึ้นโรงขึ้นศาลต่างๆทำให้คุณเสียเงินได้ทั้งนั้น ไม่เช่นนั้นนะคะก็มีเกณฑ์ใช้จ่ายเงินไปกับการเดินทางใช้จ่ายเงินไปกับการกินเลี้ยงปาร์ตี้สังสรรค์ นะคะมันมีเกณฑ์ที่จะทำให้คุณนั้นต้องมีการจ่ายออกไปค่อนข้างมากถ้าคุณไม่วางแผนดีๆนะคะ ชาวลัคนาราศีพฤษภถ้าเราจะพิจารณาในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ดาวพระศุกร์มาเจอกันกับดาวพระเสาร์ทะเลาะกับคนรักคู่รักบ่อยค่ะมีปัญหาที่ไม่เข้าอกไม่เข้าใจกันบ่อยครั้ง ใครที่ทำงานร่วมกันกับคนรักคู่รักอันนี้จะยิ่งบ่อยกว่าคนอื่นเลยทำงานด้วยกันลงทุนด้วยกันอยู่ด้วยกันเจอหน้ากันแล้วก็ทำให้ทะเลาะกันมีปัญหากันได้บ่อยครั้งเรื่องเล็กๆน้อยๆกลายเป็นเรื่องใหญ่เรื่องโตได้ปัญหาที่มันนิดๆหน่อยๆมันอาจจะลุกลามเป็นปัญหาใหญ่โตเรื่องง่ายกลายเป็นเรื่องยากมันก็จะเป็นในลักษณะนี้ ชาวลัคนาราศีพฤษภท่านใดที่โสดอยู่นะคะ ต้องระมัดระวังหน่อยใครที่เข้ามาจีบมาชอบคุณอย่าเพิ่งไว้วางใจนะมีเกณฑ์ที่คุณจะถูกหลอกนะคะเขาอาจจะไม่ได้โสดจริง นะคือเขามาบอกคุณว่าโสดแต่จริงๆแล้วไม่ได้โสดจริงๆหรืออาจจะเป็นช่วงที่เขาเข้ามาเนี่ยแค่ชั่วคราวเข้ามาเพื่อหวังผลประโยชน์แต่คุณกลับกลายเป็นว่ามีใจให้เขาไปแล้วนะคะ คุณให้ใจเขาไปแล้วประมาณนี้ก็ต้องรู้จักระงับจิตใจก่อนแล้วก็ดูกันให้ยาวๆก่อนนะคะก่อนที่จะให้ใจใครไปง่ายๆจะได้ไม่เสียใจในภายหลัง ในช่วงปลายเดือนมกราคมดาวพระเกตจะทำการโคจรมาสถิตอยู่ในเรือนปุตตะของดวงชะตา มีเกณฑ์ที่คุณจะได้โชคได้ลาภจากคนที่อายุน้อยกว่าบุตรบริวารใครที่รอข่าวดีในเรื่องของการตั้งครรภ์การมีบุตรมีลูกคุณจะได้รับข่าวดีในช่วงปลายเดือนหรือใครที่ทำงานร่วมกันกับคนอายุน้อยกว่าคนเหล่านั้นจะส่งเสริมผลักดันคุณดีมากลูกน้องบริวารจะเกื้อกูลสนับสนุนและ support ชาวพฤษภได้ดีมากขึ้น สิ่งที่คุณจะต้องพึงระมัดระวังในเดือนนี้นะคะให้ระมัดระวังการมีปัญหากับคนในครอบครัวโดยเฉพาะในช่วงปักแรกของเดือนมกราคม นะคนในบ้านป่วยไข้ไม่สบายทะเลาะกับผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านทะเลาะกับคุณพ่อคุณแม่ในบ้านหรือมีเรื่องต้องซ่อมแซมบ้านซ่อมแซมรถมีค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับบ้านสูงขึ้นนี่คือสิ่งที่คุณจะต้องพึงระมัดระวัง นะคะประการต่อมาสิ่งที่คุณจะต้องระมัดระวังอีกก็คือ ความเครียดความกังวลเกี่ยวกับการทำงานจะสูงขึ้นเพราะคุณคาดหวังมากขึ้นพอเข้าสู่เดือนแรกของปีความคาดหวังของแต่ละคนไม่เหมือนกันบางคนคาดหวังว่าจะต้องบรรลุเป้าหมายณจุดนั้นบรรลุจุดนี้ยอดขายต้องเป็นเท่านั้นหรือการทำงานต้องคืบหน้าไปถึงจุดนี้ปรากฏว่าถ้ามันไม่เป็นไปอย่างนั้นคุณจะมีความกังวลเกิดขึ้นค่อนข้างสูง นะคะก็อยากจะให้คุณแบบปล่อยจอยสบายๆอะไรที่มันได้มาแล้วยินดีกับสิ่งนั้นอะไรที่มันยังไม่ได้ค่อยๆจัดการเพื่อที่จะให้ได้มาแต่อย่าไปเร่งรีบอย่าไปกดดันตัวเองมากจนเกินไปเพราะการที่คุณกดดันตัวเองมันส่งผลเสียต่อสุขภาพแล้วก็ส่งผลเสียต่อความสัมพันธ์กับคนรอบข้างด้วยค่ะ ลำดับต่อมาเรื่องของสุขภาพและอุบัติเหตุชาวลัคนาราศีพฤษภคะดาวพระอังคารเล็งกันกับดาวพระอาทิตย์และเล็งกันกับดาวพระพุธมีโอกาสที่จะเจอกับภัยพิบัตินะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของฟืนไฟลมแรงน้ำท่วมหรืออาจจะมีการเลือดตกยางออกได้ในบางจังหวะการใช้อุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือช่างหรือการทำอาหารการใช้มีดของมีคมต้องระมัดระวังให้มากขึ้นอุบัติเหตุการเดินทางบนท้องถนนต้องรอบคอบให้มากขึ้นนะคะมันมีเกณฑ์ที่จะเลือดตกยางออกหรือเกิดความเสียหายได้ ไม่พอเท่านั้นเรื่องของการพูดการเจรจาอาจจะนำมาซึ่งปัญหานะคะ การพูดที่ขัดแย้งความไม่เข้าใจกันการเอาแต่ใจตัวเองมากจนเกินไปส่งผลทำให้เรื่องเล็กกลายเป็นเรื่องใหญ่ จนกลายเป็นคดีความอะไรอย่างเงี้ยนะคะต้องพึงรอบคอบให้มากต้องระมัดระวังให้มากสำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภ ทั้งหมดทั้งมวลนี้นะคะก็ถือว่าเป็นภาพรวมดวงชะตาของชาวพฤษภค่ะชาวพฤษภท่านใดที่ได้เข้ามาฟังคลิปวิดีโอนี้สมัยก็อยากจะให้คุณน้อมเอาพลังงานดีๆกล่าวคำพูดดีๆต่อตัวคุณเองหรือจะพิมพ์คำพูดดีๆมาใต้คลิปวิดีโอนี้เพื่อเป็นการบอกให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกให้เทพยดาฟ้าดินทั้งหลายได้รับรู้ว่าคุณจะขอน้อมเอาพลังงานดีๆจากดาวทุกดวงมาเป็นแรงกระตุ้นมาเป็นแรงผลักดันตัวคุณให้คุณได้ประสบพบเจอกับความสำเร็จและราบรื่นค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ